สวัสดีครับ ผม นายจิรายุทธสวัสดีนะครับ แล้วก็ วันนี้เราจะมา สอนทุกคนเล่น กีตาร์แล้วก็ร้องเพลง เพลงมีชื่อว่า คงจะดีหากฉันหายไปครับ เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา ก็เพลงนี้เป็นจังหวะ 4-4 นะครับ มันไม่มีการบอกชัดเจนแต่ว่าเท่าที่ผมนับดู มันเป็นจังหวะ 4-4 นะ ก็เพลงนี้จะประกอบไปด้วยคอร์ด G D G minor B minor E minor แล้วก็ A ครับ คอร์ดแรกคอร์ด G จับที่สาย 6 เฟต 3 สาย 2 เฟต 5 แล้วก็สาย 1 เฟต 3 ครับ จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดีด ต่อไปคอร์ด D คอร์ด D จับที่สาย 3 เฟต 2 สาย 1 เฟต 2 แล้วก็สาย 2 เฟต 3 การจับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไป G minor G minor มี 2 แบบ คือแบบทาบกับแบบไม่ทาบ แบบไม่ทาบก่อนก็คือ นิ้วกลางสาย 6 เฟต 3 นิ้วนางนิ้วก้อยสาย 2 กับสาย 1 เฟต 3 แล้วก็นิ้วชี้ สาย 5 เฟต 1 เฟตแรกเลย เสียงก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีแบบทาบ แบบทาบก็คือทาบไปเฟตที่ 3 แล้วก็เอานิ้วนางกับนิ้วก้อย ทาบทั้งเฟตที่ 3 เลยนะครับ แล้วก็เอานิ้วนางกับนิ้วก้อยกดไปที่สาย 5 กับสาย 4 ของเฟตที่ 5 ก็จะเป็น ก็เสียงคล้ายๆกันครับ แล้วก็ B minor B minor คล้ายๆอย่างนี้เลย แค่เราขยับฟึบมาจะเป็นเฟตที่ 2 กับเฟตที่ 4 แต่ว่าให้เราลด นิ้วนางกับนิ้วก้อยลงมาปึ๊บเป็นสายที่ 4 กับสายที่ 3 แล้วก็เติมนิ้วกลางลงไปที่สายที่ 2 เฟตที่ 3 เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่นี้ B minor E minor E minor ใช้ นิ้วนางกับนิ้วกลางกับนิ้วนาง สายที่ 5 กับสายที่ 6 เฟตที่ 2 นะครับ แล้วก็ดีด เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปคอร์ด A คอร์ดสุดท้าย คอร์ด A ก็ นิ้วชี้กลางนางนะครับ จับที่สายที่ 4 3 2 ของเฟตที่ 2 เรียงเป็นอย่างนี้เลย สำหรับเพลงนี้นะครับ อยู่ที่แต่ละคนใช้ pattern แบบไหน แต่ว่าส่วนตัวผมเองจะ มี pattern ตีคอร์ดจะเป็น ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง อย่างนี้นะครับ ก็ลองคอร์ด G ก็ลองคอร์ด G ก่อนก็จะเป็น ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง เป็นคอร์ด D ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง คอร์ด G minor ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง คอร์ด B minor ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง E minor แล้วก็ A ครับแล้วก็ระหว่างห้องเพื่อนๆอาจจะแบบว่า เหมือนเพิ่มอารมณ์เข้าไปอย่างเช่นแบบท่อนแรกเพื่อนๆอาจจะ ดีดลงทีเดียวแล้วก็เกา แล้วก็ อย่างนี้ก็ได้ครับ อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าแต่ละห้องเพื่อนๆจะเล่นยังไงอย่างเช่นเวลาเปลี่ยนคอร์ดอาจจะเล่นเป็นคอร์ด G อย่างนี้ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงอาจจะเติมขึ้นลงขึ้นไปทีหลังก็ได้จะเป็น ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ขึ้นลงขึ้นมันจะรวมกันเป็น ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลง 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 อะไรอย่างนี้ครับ ก็ต่อไปจะเป็นการเล่นพร้อมเพลงนะครับ ก็เชิญไปรับชมคลิปได้เลยครับขอบคุณครับ เธอเป็นยังไง ไม่เจอกันมานาน ตรงนั้นก็คงสบายดี เธอคงไม่มี เรื่อง ทุกข์ใจ อย่าเป็นกังวล ตรงนี้ไม่เป็นไร หากวันนี้ฉันไม่กลับมา ไม่ต้องตามหาหรือสนใจ มีข้อความที่มันไม่ได้เลิศเลออยากส่งให้เธอเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะไป ไม่ต้องการอะไรแค่เพียงมาบอกลา ไม่ต้องยื้อถ้าฉันนั้นต้องไป เธอก็รู้ยังไงฉันคงไม่กลับมาแล้ว อย่าห่วงเลย ไม่ได้ขอให้เธอนั้นเห็นใจ แต่คงจะดีหากคนอย่างฉันหายไป ให้เหลือเพียงข้อความสุดท้ายที่บอกว่าฉันแค่อยากกอด ก่อนที่จะไป ไม่ต้องไปโทษใคร ให้รู้เอาไว้เป็นความผิดฉัน ขอบคุณที่เธอนั้นเคยห่วงใย ที่อยากฝากไว้ก็มี แค่เพียงข้อความที่มันไม่ได้เลิศเลออยากส่งให้เธอเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะไป ไม่ต้องการอะไรแค่เพียงมาบอกลา ไม่ต้อง ยื้อถ้าฉันนั้นต้องไป เธอก็รู้ยังไงฉันคงไม่กลับมาแล้ว อย่าห่วงเลยไม่ ได้ขอให้เธอนั้นเห็นใจ แต่คงจะดีหากคนอย่างฉันหายไป ให้เหลือเพียงข้อความสุดท้ายที่บอกว่าฉันแค่อยากกอด ก่อนที่จะฉันเองไม่อยากหายไปแต่ไม่เหลือเรี่ยวแรงจะหายใจรู้ตัวดีแต่คงสายไปแต่เธอทนอยู่อย่างนี้คงรับไม่ไหว ช่วยโอบกอดตัว ฉันทีเธอคือทุกๆสิ่งที่ฉันมีและมันควรจบลงสักทีถ้าไม่มีเธอตรงนี้ก็คงไม่มีความหมายอะไร ไม่ได้อยากหายไป แต่มันไม่เหลือเรี่ยวแรงหายใจ เหลือไว้เพียงข้อความ เพื่อว่าสักวันเธอจะได้ อ่าน